นิก วูจิซิก เป็นชาวออสเตรเลีย เกิดเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากพ่อแม่ชาวเซอร์เบีย ซึ่งอุทิศตนให้คริสตศาสนา นิก วูจิซิก เกิดมาไม่มีแขนทั้งสองข้าง มีขาสั้นๆข้างเดียวที่มีนิ้วโป้งสองนิ้วเท่านั้น แทนที่จะมัวหมกมุ่นสงสารตัวเอง หรือโกรธเกรี้ยวผู้คนรอบข้างด้วยเหตุผลต่างๆนานาของความไม่ยุติธรรม เขากลับบอกพ่อแม่ว่า เขาอยากใช้ชีวิตปกติ ไม่ต้องการให้ใครมาดูแล หรือปฏิบัติต่อเขาอย่างพิเศษ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตปกติ ไปโรงเรียนสามัญ เรียนร่วมกับเพื่อนที่มีร่างกายสมบูรณ์ ผู้คนต่างมองเขาอย่างประหลาดใจ โดยที่ไม่ได้ตระหนักเลยว่า สิ่งที่พวกเขาคิดกับความเป็นจริงนั้นเป็นคนละเรื่องกันเลย
ผมชื่อนิก วูจิซิก ผมเกิดมาโดยไม่มีแขนไม่มีขา และหมอก็หาคำอธิบายทางการแพทย์ไม่ได้สำหรับข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นนี้ อย่างที่คุณน่าจะจินตนาการได้ว่าผมจะต้องเจอกับความท้าทายและอุปสรรคมากมาย ด้วยความที่พ่อแม่ของผมเป็นคริสเตียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อผมที่เป็นนักเทศน์ในโบสถ์ คนทั้งโบสถ์โศกเศร้ากับเรื่องที่เกิดขึ้นกับการเกิดมาของผม พ่อผมไม่คิดว่าผมจะมีชีวิตอยู่ได้นานนัก แต่ผลการทดสอบกลับบอกว่าผมเป็นเด็กผู้ชายที่แข็งแรง เพียงแต่แค่ไม่มีแขนขาเท่านั้นเอง และไม่นานหลังจากนั้นผมก็ได้เติบโตขึ้นพอที่จะไปโรงเรียนได้ กฎหมายในประเทศไม่อนุญาตให้ผมได้เข้าเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุด เนื่องมาจากสภาพความบกพร่องทางกายภาพของผม แต่พระเจ้าก็ได้ทำเรื่องมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้น ผมเป็นคนหนึ่งในนักเรียนที่พิการรุ่นแรกที่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนระดับแนวหน้า ผมชอบไปโรงเรียนและพยายามที่จะมีชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆ แต่ผมก็ได้รับรู้ในปีแรกๆของการไปเรียนถึงเวลาที่รู้สึกไม่สบายใจอันเกิดจากการที่ถูกปฏิเสธ รู้สึกแปลกแยก รู้สึกถูกล้อเลียนจากความแตกต่างทางร่างกายของผม เป็นเรื่องยากสำหรับผมที่จะชินกับความรู้สึกเหล่านั้น แต่ด้วยการสนับสนุนของพ่อแม่ ผมเริ่มที่จะพัฒนาทัศนคติที่ดีช่วยให้ผมก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งความท้าทายนั้นไปได้ ผมรู้ว่าภายนอกของผมต่างไปจากคนอื่น แต่ข้างในผมนั้นเหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับ มีหลายครั้งที่ผมรู้สึกแย่มากๆ จนไม่อยากไปโรงเรียน เพื่อที่จะไม่ต้องไปเจอกับเรื่องแย่ๆพวกนั้น แต่ผมก็ได้รับการชูใจจากพ่อแม่และการที่จะไม่สนใจสิ่งต่างๆเหล่านั้น มีบางเวลาที่ผมรู้สึกหดหู่และโกรธ เพราะผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายผม หรือไม่สามารถที่จะโทษใครกับเรื่องนี้ได้เลย เนื่องจากการที่ต้องดิ้นรนในด้านอารมณ์ของผม ผมต้องเจอกับการกลั่นแกล้งและความโดดเดี่ยว พระเจ้าได้ทรงปลูกฝังความหลงใหลในการแบ่งปันเรื่องราวและประสบการณ์ชีวิตของผม เพื่อหนุนใจคนอื่นๆให้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และไม่ยอมให้สิ่งใดๆเข้ามาขัดขวางความหวังและความฝันของพวกเขาไปได้ ผมได้พบกับสันติสุขในการได้รู้ว่าพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้สิ่งใดเกิดขึ้นกับเราเลย ถ้าพระองค์ไม่มีพระประสงค์ที่ดีต่อเราทุกคน ผมอุทิศทั้งชีวิตของผมให้กับพระเจ้า เมื่อตอนผมอายุได้สิบห้าปีหลังจากได้อ่านพระธรรมยอห์นบทที่เก้า พระเยซูกล่าวว่าเหตุผลที่มีคนเกิดมาตาบอด ก็เพื่อให้งานของพระเจ้าได้รับการสรรเสริญผ่านทางคนคนนั้น ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าพระเจ้าจะทำการรักษาผม เพื่อให้ผมได้เป็นพยานอันยิ่งใหญ่ให้กับพระองค์ หลังจากนั้นผมก็เข้าใจว่าถ้าเราอธิษฐานเพื่อสิ่งใด ถ้าสิ่งนั้นเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในเวลาของพระองค์ ถ้าสิ่งนั้นไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า ที่จะทำให้เกิดขึ้นผมก็รู้ว่าพระองค์มีสิ่งที่ดีกว่าให้กับผม ตอนนั้นผมได้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในการใช้ผมในสิ่งที่ผมเป็น และเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่มี ผมมีความฝันและเป้าหมายมากมายที่จะทำให้สำเร็จในชีวิตนี้ ผมอยากจะเป็นพยานให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ในเรื่องเกี่ยวกับความรักและความหวังของพระเจ้า อยากจะเป็นนักพูดให้กำลังใจในระดับสากล เพื่อถูกใช้เป็นภาชนะทั้งในเรื่องของคริสเตียนและเรื่องอื่นๆ การได้เขียนหนังสือหลายเล่มที่ติดอันดับขายดีที่สุดก็เป็นหนึ่งในความฝันของผมครับ และผมหวังว่าจะเขียนหนังสือเล่มแรกให้เสร็จภายในปีนี้ หนังสือเล่มนี้จะมีชื่อว่า ไม่มีแขน ไม่มีขา ไม่มีกังวล ผมเชื่อว่าถ้าคุณมีใจปรารถนาในการทำสิ่งใด และถ้าสิ่งนั้นเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าคุณก็จะทำสำเร็จในเวลาที่เหมาะสม
เขาเรียนจบทางด้านบัญชี และปัจจุบันเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจที่เดินรอบโลก เพื่อพูดคุยกับเด็กวัยรุ่นที่มีความคับข้องใจ ไม่พอใจ เป็นตัวอย่างที่มีชีวิตแสดงให้เห็นว่าที่แต่ละคนมีนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหน จะทุกข์ร้อนอะไรนักหนา เรื่องเล่าอันน่าอัศจรรย์ใจเกี่ยวกับความเชื่อในภาวะอันยากลำบาก ถ้าเรื่องของนิกไม่ทำให้เราเชื่อเรื่องความรักของพระเจ้า และพลังของพระองค์ รวมถึงสิ่งที่ความเชื่อนั้นทำให้เกิดขึ้นได้ ก็คงไม่มีเรื่องไหนที่ทำให้เราเชื่อได้อีกแล้ว